อันนี้เขาเอิ้นแยกยังครับนี่
แยกถนนคนเดินครับสี่แยก
แยกถนนคนเดินโอ้ไปนี่ก็เป็นวัด
ถนนคนเดิน ครับ แม่นครับวัดโพ
โพ
โอค่ะ
ครับวัดโพวัดโพ
วัดโพ ตรงนี้ก็เป็น ถนนวิจิตรศรีเนาะ
สี่แยกถนนคนเดินวิจิตรศรีครับ
วิจิตรศรีข้ามมือก็ไปแม่น้ำโขง
ไปวัดโพครับผมแล้วก็ไป
ไปวัดโพ เบิ้งโขง
ล่าโขงเลยครับ
โขง
ครับไปริมโขงเลย
ข้าวเหนียว
ครับ
หมูปิ้ง
ครับ สี่แยกถนนคนเดินครับ
เอา
ขายทุกวัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าไม้ครับ
ทุกวันครับที่นี่ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันไม้ละ5 บาท
ไม้ละ 10 บาท
ไม้ละ 10 ค่ะ
เฮ้ยไม้ละ10 บาทรถดี
ผมใหญ่ใหญ่มาก
เอาห้าไม้ <laughs> ไม่
ไม้ใหญ่ๆค่ะ
ครับผมใหญ่มาก
กำลังจะบอกว่าเอาห้าไม้ไม้ละ 10 บาท
ห้าไม้ ไม้ใหญ่
นี่มีโอนได้ด้วยครับ
มีโอนด้วย
ข้าวเหนียวรับไหมคะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ค่ะ
2 ห่อครับ
ตั้งเตาแต่ตี 5 ครึ่งครับผม
เนี่ย ซื้อมาเต็มหมดเลยนั่น
ได้ครับผม
กินเบิดมือเลยบาทนี้
กินเบิดมือครับบาท บ่ต้องเกรงใจไผ
เห็นอะไรก็อยากกินเห็นอะไรก็อยากกินนะ
แม่อยากกินเบิดทุกอย่างเนาะครับเนาะ
มันก็เลย
ก็เลยเต็มรถ
กูนะ เต็มรถตอนแรกว่าสิซื้อแต่หน่อยๆเพิ่น
ครับ ครับ
เอาจังไดก็ซื้อ
เมื่อกี้ที่พี่เขาไลฟ์สดใช่ไหม มีไลฟ์สด
ที่ปั่นจักรยานผ่านใช่ใช่
นี่เดี๋ยวแนะนำนะนี่ร้านนี้
ไปไหนคะสวยจังเลยค่ะ
โอเค
ไปงานบุญ
กลัว
เยอะแยะมากมายเลย ข้าวเหนียว หมูปิ้ง หมูปิ้ง5 ไม้ข้าวเหนียว2 ถุง <laughs> ผมว่าวันนี้กินทุกวันจะหมดหรือเปล่านุ่น ตรงโน้นอีก ไก่ย่างส้มตำ แล้วก็หมูย่าง แต่85 บาทแล้วก็ ต้มไข่หวานเอ้ยผักหวานใส่ไก่ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ข้าวเหนียวอีก40แล้วก็ข้าวต้มอีก50เนี่ยแล้วนี่อีก70กินคนเดียวครับ <laughs> มันจะหมดบ่เนี่ย <laughs> รวมว่าเนี่ยรวมแล้วประมาณ200 บาทเสร็จโอเค กินทั้งวันครับผมสวัสดีครับ